อ้วนรังสิตเล่าเหตุการณ์ที่หนักสุดในชีวิตทำให้รู้ว่าสิ่งนี้นั้นสำคัญมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนั้นต้องขอส่งกำลังใจให้กับหนุ่มอ้วนรังสิตนะคะ ซึ่งฟาดเคราะห์ไปเต็มๆค่ะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา เจออุบัติเหตุรถชน หลังจากจอดไฟแดงอยู่ แล้วก็เจอคันหนึ่งเบรกไม่ทันนะคะมาชนท้ายทำให้รถพัง แต่ก็ยังโชคดีที่ทุกคนปลอดภัยไม่เป็นอะไรมากค่ะ ทั้งนี้หนุ่มอ้วนเองเปิดเผยนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุหนักสุดในชีวิตเลยได้เห็นความสำคัญของคาร์ซีทก็วันนี้ โชคดีที่โรฮาแค่ตกใจ เรียกได้ว่าปลอดภัยแบบนี้ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ